ยากลุ่มอันตรายที่เป็นภัยต่อตับ ปัจจุบันมียามากมายหลายชนิดเลยครับที่เราสามารถหาซื้อเองได้ง่าย หลายคนนะครับทานกันอย่างไม่ระมัดระวัง หากทานผิดวิธีนะครับทานพร่ำเพรื่อหรือทานเกินขนาดนะครับอาจจะทำให้ตับของเรานะครับอักเสบได้ และก่อให้เกิดตับแข็งตับวายนะครับจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ นอกจากยาพาราเซตามอลแล้วนะครับยังมียามากกว่าอีก หนึ่งพัน ชนิด ที่ก่อให้เกิดภาวะตับอักเสบจากผลข้างเคียงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ยาหลายชนิดนะครับถูกถอดถอนและห้ามจำหน่ายครับการทานยาบางชนิดนะครับควรที่จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดจากสถิตินะครับพบว่ามีผู้เกิดภาวะตับวายเฉียบพลันครับมากกว่าร้อยละห้าสิบมีสาเหตุมาจากยานะครับโดยคิดเป็นสาเหตุครับจากยาพาราเซตามอลครับร้อยละสามสิบเก้าและอย่างอื่นๆนะครับร้อยละสิบเอ็ดครับยาที่กล่าวมาได้แก่หนึ่งเลยนะครับยาปฏิชีวนะเช่นไซโปรฟลอกซาซินอิริโทรไมซินและอะม็อกซิซิลลินสองนะครับยาแก้ปวดแก้ข้ออักเสบเช่นนะครับไดโคลฟีแนกสามนะครับยารักษาโรคหัวใจเช่นนะครับอะมิโอดาโรนและแอสไพรินสี่นะครับยากันชักเช่นฟีโนบาร์บิทัลและคาร์บามาซีบรินห้านะครับยาลดไขมันกลุ่มยาสแตตินหกนะครับยาความดันโลหิตเจ็ดนะครับยาจิตเวชเช่นนะครับคลอโบมาซีนแปดนะครับยารักษาวัณโรคเช่นนะครับไอโซไนอาซิดไลแฟมพิซินและไพราซินาไมด์เก้ายารักษาโรคภูมิแพ้ในกลุ่มยาสเตียรอยด์สิบนะครับยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานสิบเอ็ดนะครับสมุนไพรที่มีความเป็นพิษต่อตับเช่นพวกขี้เหล็กและบอระเพ็ดซึ่งการทานยาเหล่านี้นะครับจะก่อให้เกิดตับอักเสบได้ง่ายในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานไตวายเรื้อรังเอดส์หรือตับแข็งหรือตับทำงานผิดปกตินะครับเนื่องจากตับนะครับทำหน้าที่ขับยาและสารพิษหากตับของเรานะครับทำหน้าที่บกพร่องนะครับก็จะเกิดการสะสมของสารพิษและยาไว้ในตับที่มากครับจะส่งผลให้ตับอักเสบเฉียบพลันได้ครับโดยการที่พบบ่อยนะครับเมื่อตับอักเสบจากการทานยาก็คือจุกเสียดแน่นชายโครงขวาอ่อนเพลียและก็ไม่มีแรงเป็นไข้นะครับคลื่นไส้อาเจียนจะเบื่ออาหารอุจจาระจะสีซีดปัสสาวะจะสีเข้มผิดปกติตัวจะเหลืองตาจะเหลืองครับหากคุณนะครับไม่สามารถหลีกเลี่ยงนะครับกลุ่มยาที่มีผลต่อการอักเสบของตับได้ควรรีบหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตับให้มากขึ้นและควรที่จะตรวจสุขภาพตับนะครับทุก สามถึงหก เดือนที่จะป้องกันนะครับสภาวะดังกล่าวและรักษาได้ทันท่วงที